สวัสดีค่ะ มาค่ะไพ่เล่าเรื่องค่ะ แม่หมอกลับถึงบ้านที่ปทุมแล้วนะ มาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้และอยากทราบดีๆเลยนะคะ ขอให้ออกมาใช่และออกมาตรงกับสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ค่ะไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับดาวทุกดวงแล้วก็ Super Thanks มากๆเลยนะคะ ทั้งช่องทางเพจ แล้วก็ช่องทาง YouTube เป็นขวัญและกำลังใจให้แม่หมอดีมากๆเลย ใดๆก็ตามก็คือแม่หมอได้เอาไว้พัฒนาช่องต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ ไปเลยค่ะ ไพ่10เหรียญ คนคนนี้คือคนที่เขาอยากมีชีวิตครอบครัวกับคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่อยากสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้ อาจจะหมายถึงณปัจจุบันนี้ที่เขาอยากจะทำให้มันเป็นความจริงอะอยากมีคุณเป็นครอบครัว อยากมีลูกกับคุณ อยากใช้ชีวิตกับคุณ หรือมันอาจจะหมายถึงคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วก็ได้ แต่ถ้ามันใช้คำว่าเคย แสดงว่าต้องดูไพ่ขยายต่อไปค่ะว่า แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรคุณกับเขาถึงต้อง ออกจากความสัมพันธ์กันนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆเลยนะ ว่าเป็นทิศทางของใครบ้างนะคะ อ๋อ น่าจะเป็นคนเดิมๆในความสัมพันธ์นั่นแหละ เขาอยากจะสานความสัมพันธ์ อยากจะสานคำพูด ที่เขาอาจจะเคยพูด หรือว่าพวกคุณอาจจะเคยพูดร่วมกันไหมว่าอยากจะสร้างครอบครัวร่วมกัน แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุอะไรที่ มันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น อาจจะเคยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูด หรืออาจจะเป็นเป้าหมายร่วมกันนี่แหละว่า อยากจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน อยากจะสร้างบั้นปลายชีวิตร่วมกัน แต่ว่าณช่วงเวลาหนึ่งมันไม่สามารถเป็นจริงได้ตามที่ คาดหวังเอาไว้ ไม่รู้แหละว่าจะด้วยเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เป็นไปไม่ได้ ตามสิ่งที่คาดการเอาไว้ มันมีเหตุอะไรมาตัดรอนไหม มันมีภาวะหนี้สินหรืออะไรต่างๆเข้ามาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ใดๆก็ตามนะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นคนคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเขา หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าพวกคุณเป็นครอบครัวกันมาอยู่แล้ว แต่มันห่างกันออกไป Temperance ที่เกิดขึ้นมันหมายถึงว่าเขาอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวของเขาเอง เขาอยากทำให้ เวลาเนี้ยถ้ามันห่างกันไปก็ได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้อยู่ใน2กรณีนะ คนที่เคยหลุดจากความสัมพันธ์กันไปแล้ว กับคนที่ เคยพูดเคยคิดร่วมกันอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับตอนนี้เขาก็เริ่มทำได้ละว่าเขาอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะคะค่ะ โอ้ถ้า Two of Cups ปรากฏขึ้นปรอย่างนี้นะ แม่หมอบอกเลยว่าน่าจะเป็นทิศทางความสัมพันธ์ที่ มันห่างกันออกไปแล้วจริงๆด้วย เขาอยากกลับมาขอคืนดี อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้ง เพื่อกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม ถ้าพวกคุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน ก็เหมือนกับว่าอยากกลับมาเป็นครอบครัว ให้มันอบอุ่น ให้มันเป็น image พ่อแม่ลูกกันอีกครั้ง หรือถ้าเกิดว่าพวกคุณยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน มันเป็นทิศทางว่าเขายังจำคำพูดจำสัญญาในอดีตอะไรต่างๆ ได้ดีนะ แล้วเวลานี้เขาก็พร้อมแล้ว ที่เขาอยากจะเข้ามาเพื่อ มาขอปรับความเข้าใจมาขอคืนดีและขอเริ่มต้น เขามีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว ถ้าในอดีตเขาเป็นพลังงานที่ไม่ดี หรือว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมในทิศทางของการที่อยากจะมาเป็นชีวิตครอบครัวร่วมกัน เวลานี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปละ และเขาเป็นคนเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะทำมันให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะทำให้มันเป็นจริงก็คือ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ตัวของคุณเองเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตอยู่แล้วนะไพ่ราชาถือไม้เท้า คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี และแสดงว่าทิศทางนี้พลังงานในอดีตไม่น่าจะเท่ากัน คุณอาจจะเป็นคนที่มี ทรัพย์สินเงินทองมากกว่าเขา หรือมีความพร้อมในด้านของการงานอาชีพมากกว่าเขา ตัวเขาบอกว่าตัวเขาในเวลานั้นนะมันอาจจะยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมเริ่มต้น ยังไม่พร้อมจะดูแลใคร แล้วมันเป็นทิศทางที่เขาอาจจะ ใช้เวลาในการไปพัฒนาตัวเอง ไปสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง แต่ตอนนี้เขาพร้อมละ เขาอยากจะกลับมายังทิศทาง ที่พวกคุณเคยพูดกันไว้ หรือเคยกล่าวกันไว้ หรือเคยวาดหวังกันไว้ในอดีตอะค่ะว่า อยากจะเป็นทิศทางของคนที่อยู่ร่วมกัน คนคนนี้คือคนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ เมื่อก่อนตอนอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแม้แต่ความชัดเจนเขาก็ไม่มีให้คุณก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าไพ่เดอะมูนที่เกิดขึ้น มันหมายถึงความที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะ ในอดีตเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณด้วย ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย อีกความหมายหนึ่งคือเวลานี้ตอนนี้เขาอาจจะดิ่งมากในเรื่องของคุณคิดมากในเรื่องของคุณนะคะ The Moon คือความไม่ชัดเจนนั่นก็แปลว่าเป็นทิศทางที่นอกเหนือจากการที่ไม่มีความชัดเจนให้ในความสัมพันธ์แล้วยังอาจจะหมายถึง ตัวเขา คิดเยอะในเรื่องของคุณในค่ำคืนนี้เองนะคะ เป็นเขาที่คิดเยอะจริงๆด้วย The Hermit เกิดขึ้นมีการสอดส่องโดยเฉพาะเวลากลางคืนเผลอๆตอนนี้เขายังส่องคุณอยู่นะเนี่ย มีการสอดส่อง มีการมองคุณอยู่ในพื้นที่เงียบๆ อยู่ห่างๆ อยากติดต่อสื่อสาร อยากกลับมาขอคืนดี อยากกลับมาขอความเข้าใจอีกครั้ง คือเป็นทิศทางของเขาเนี่ยอยากจะรักษาคำพูดหรือว่า สัญญาที่พวกคุณเคยมีให้กันเอาไว้ค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ทำผิดกับคุณเอง การทำผิดที่ว่าคือคนคนนี้เป็นคนที่ ทิ้งเทคุณไปแบบงงๆในอดีตอยู่ๆก็หายออกไปจากชีวิตของคุณไม่ติดต่อไม่สื่อสารอยู่ๆจะเลิกก็ไม่พูดด้วยนะว่าเลิกแต่มันหายไปแบบเงียบๆหรือว่ามันไม่พูดอะไรเลยแบบนั้นน่ะ แต่การหายตัวไปมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าใช่เขาอ่ะเป็นคนที่ทิ้งเทคุณมาเองก็จริงแต่ เขาจากมาทั้งๆที่เขายังรักคุณอยู่ มันเป็นทิศทางที่รักนะแต่ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้รักนะแต่ยังไม่สามารถสร้างครอบครัวกันได้หรืออยู่ในความสัมพันธ์กันได้ในช่วงเวลานั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมในด้านของหนี้สินในด้านของปัญหาภาวะภาระอะไรที่มันไปผูกรัดเขาเอาไว้อะ เขาอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรืออาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาไม่มีความชัดเจนให้คุณแสดงว่าเขากำลังติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันทิศทางคนคนนี้ <coughs> หันหลังจากคุณไปแบบงงๆ ทั้งๆที่ยังรักไม่ได้บอกเลิกไม่ได้บอกอะไรแต่มันหายไปเฉยๆอ่ะ มันเป็นทิศทางของการที่เขาหายไปเคลียร์เรื่องราวต่างๆนานาในชีวิตของเขาที่มันคาราคาซัง แต่ถามว่าคนคนนี้หันหลังให้กับคุณเขาพกความรู้สึกของเขาตลอดเวลานะความรู้สึกที่ว่าคือจริงๆแล้วคนคนนี้น่ารักคุณ แต่แค่เวลานั้นที่เขาเดินจากคุณมาเขาไม่ได้เลือกคุณเพราะว่ามันเป็นทิศทางของคนที่หันกลับไปแก้ปัญหาของตัวเองแต่ยังมีความคาดหวังว่าต้องการจะกลับมาในชีวิตของคุณแบบไม่ได้พกปัญหาเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณเลยเพราะว่าคุณนะเพียบพร้อมรอเขาอยู่แล้วอีกความหมายหนึ่งไพ่ราชาถือไม้เท้าในฝั่งของคุณนั้น ลึกๆลึกๆของพลังงานวันนี้แม่หมอเห็นถึงว่าตัวของเขาทำไมเขามีความเชื่อมั่นในตัวคุณขนาดนั้นว่า ต่อให้เขาเดินหันหลังจากคุณมาตัวเขานะ ในหัวของเขาเขาเหมือนกับเขาเชื่อมั่นนะว่ายังไงซะเดี๋ยวคุณก็ต้องรอเขาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นทิศทางว่า เขามีเซนส์อะเหมือนมีเซนส์ว่า คุณจะรอเขาถึงเขาจะไม่พูดอะไรแต่มันเหมือนกับว่าคุณจะเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาทำถ้าเกิดว่าเขาหันกลับมาพูดกับคุณอีกครั้ง คุณจะเข้าใจเขาได้โดยง่ายเขารู้สึกแบบนั้นนะคะ นี่ขึ้นตรงกันเลยเขาอยากมายื่นสิ่งดีๆให้กับคุณบ้างแล้วอะ แสดงว่าในอดีตอะคุณ support การเงินเขาด้วยใช่ไหม แล้วคุณก็ support ทั้งขวัญและกำลังใจต่างๆนานาให้กับเขามันถึงเป็นทิศทางว่า มันรักจริงอะมันอยากจะสร้างครอบครัวแต่ว่าตอนนั้นเขาเองต่างหากที่เดินหันหลังจากไปโดยที่ไม่ได้บอกอะไร ทีนี้ ถ้าในอดีตคุณเคย support การเงินเขามันเป็นทิศทางว่าเดี๋ยวเขาจะหาเหตุดราม่ากลับมาคืนดีในชีวิตคุณแต่ก็อยากจะเอาทรัพย์สินมีค่าซึ่งอาจจะหมายถึงสิ่งที่เขาเคยหยิบยืมคุณไปหรือเอาจากคุณไปเอากลับมาให้คุณ จะว่าเอากลับให้คืนคุณจริงๆก็อยากเอามาคืนให้จริงๆแต่ภายใต้การส่งคืน ที่เห็นอีกอย่างก็คือหาเหตุดราม่าจะมาเจรจาพูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ เขาพยายามที่จะหาเหตุที่อยากจะมาติดต่อกับคุณ เพราะสิ่งที่เขากลัวนะ ตอนนี้คือเขากลัวว่า คุณจะไม่คุยกับเขาอีก เพราะมันเป็นทิศทางที่เขาเดินห่างจากคุณมาแล้วด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ การห่างกันมาเนี่ยมันได้ตั้งแต่ 8 เดือนถึง 8 ปีขึ้นไปเลยนะ ที่พวกคุณห่างกันมา ไพ่8ถ้วยที่เกิดขึ้นคือเขาเดินหันหลังจากคุณไป ขั้นต่ำอะค่ะมี 8 เดือนอะ บางคนได้ถึง 8 ปี มันจากกันมานานแล้วแต่มันยังเอาออกจากหัวกันไม่ได้นะไพ่ Devil เกิดขึ้นเขาคิดถึงคุณจริงๆอะ Devil ขึ้นตรงกับ The Moon อีก ทั้งคิดถึงทั้งดิ่งในเรื่องของคุณมากๆในวันนี้ เอาออกจากหัวไม่ได้ เขามีความรู้สึกอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆ แต่เขาเดาทิศทางคุณไม่ถูกไง เพราะคุณนิ่งแล้วในเวลานี้ แต่เขามีความเชื่อแหละว่ายังไงซะคุณน่าจะเข้าใจเขา และน่าจะรอเขาในอดีต เขาบอกว่าเขามีทางที่เขาจะต้องเลือกไปจริงๆ ที่เขาจะต้องทำ อาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของการ ที่มีความสัมพันธ์เก่าอยู่ในชีวิตที่มันยังไม่ยอมหลุดออกจากกันน่ะ เพราะมันเป็นไพ่สามไม้เท้า ซึ่งเขาจะต้องไปเคลียร์หรือต้องไปจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่อย่างนั้น มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่จริงใจกับคุณอะไรแบบเนี้ยมันเลยต้องจากไปทั้งที่ยังรัก เพื่อไปเคลียร์แล้วก็เพื่อหวังว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งแล้วคุณจะเข้าใจเขานั่นเองนะคะ อันนี้คือพลังงานของวันนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่เทพคตินิดนึงนะคะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นความทุกข์ระทมมันเป็นความเศร้าของเขาเองเขาต้องแบกรับในสิ่งที่ มันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้คารังคาซังในชีวิตของเขามันเป็น วิบากกรรมของเขาเองที่เขา จบกันแล้วแต่ก็ไม่ได้หลุดออกจากชีวิตกันแล้วเขายังต้องแบกรับ ความสัมพันธ์นั้นอีกอะไรแบบนี้ค่ะถามว่าเขามีความสุขไหมทิศทางของเขามันเป็นทิศทางที่ไม่ได้มีความสุขนะแต่ว่ามันแกะออกจากกันไม่ได้ เขาก็บอกว่าทิศทางจริงๆอะเขารักคุณแต่มันก็เป็นรักที่ทรมานคือเขาก็อยู่กับคุณไม่ได้เพียงเพราะไอ้เก่าๆมันก็ยังไม่ยอมหลุดออกจากชีวิตสักทีอะไรแบบนี้ค่ะไพ่เทพพุทธที่มันปรากฏขึ้นก็คือ เขา อยากจะคุยอยากจะเจรจาสื่อสารกับคุณนะ พยายามอยากจะหาเหตุอยากจะคุยกับคุณเทพพุทธคือการอยากเจรจาการอยากพูดคุยการอยากเข้ามาหาคุณในทิศทางชีวิตของคุณ บางทีอาจจะเกิดการตื่นรู้แล้วก็ยอมรับในโชคชะตากรรมของตัวเองแล้วแล้วก็คิดว่า อยากจะยอมรับตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขให้มันหมดเพื่อที่เหมือนกับว่า ถ้าคุณกับเขานั้นเป็นคู่กัน คุณย่อมรอเขาคุณย่อมเข้าใจเขาอันนี้คือทิศทางที่เขาคิดและเขารู้สึก ตอนนี้ตัวของคุณเองคุณมีความสุขมากๆเทพสุขเกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะ มีความสุขมีโภคทรัพย์การเงินการทองคือใช้ชีวิตได้อยู่ ไม่ลำบาก แต่ว่ามันอาจจะเหงาไหม มันอาจจะมีเหงาบ้างในบางช่วงของคุณ แต่ว่าความที่เป็นเทพสุเพราะฉะนั้นคุณจะชอบอะไรที่มันสันทนาการรื่นเริงอยู่แล้ว คุณมีทางออกบางคนอาจจะชอบฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็พอคลายเหงาในชีวิตของคุณได้ คือคุณมีกิจกรรมทำเพราะฉะนั้นน่ะทิศทางของคุณมันก็เหมือนกับว่าคุณอยู่ได้แล้วล่ะในพื้นที่ของตัวคุณเอง พลังงานในวันนี้คุณจะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขา แต่มันเป็นพลังงานว่าคุณวางเฉยแล้วอะค่ะ The Strength เกิดขึ้นเห็นไหมคุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งไปแล้ว คุณวางเฉยแล้ว คุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว แล้วก็ มันเป็นทิศทางของคนที่หลุดจากความเจ็บปวดทั้งปวง มันเป็นการที่เจ็บจนเจ็บจนไม่เจ็บแล้วอะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่คนคนนี้ เขากลับคิดถึงคนที่เคย เขาเรียกว่าจะว่าเมตตาหรอก็ใช่ มันเป็นทิศทางของคนที่เคยรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เคยช่วยเหลือ เคยดูแล support เขา แต่ก็เป็นคนคนเดียวกันกับที่โมโห เคยโกรธกับเขาถึงขีดสุด บางคนอาจจะถึงขั้นทะเลาะหรือว่า เรียกได้ว่าบางคนอาจจะทำร้ายร่างกายไหมคงไม่ถึง แต่เรียกได้ว่าอาจจะมีการผลักกันหรืออะไรกันเพื่อเหมือนกับคือมันโมโหถึงที่สุดแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นทิศทางว่าคุณเวลาที่คุณใจดีคุณก็ใจดีกับเขาถึงขีดสุด แต่เวลาที่คุณมองว่าคนคนนี้มีอะไรที่ไม่แฟร์กับคุณเช่น ไม่มีความชัดเจนให้คุณไม่ได้ให้ค่าในความสำคัญในวันดีๆอะไรของคุณแบบเนี้ยเพราะอย่างที่บอกเขาว่ามันมีทิศทางความสัมพันธ์คาราคาซังเก่าที่รอเคลียร์อยู่ในชีวิตของเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเขาเต็มที่กับคุณไม่ได้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณหรือเปล่า คนนั้นน่ะเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณณวันที่คุณใจดีที่สุดอ่อนหวานที่สุดแต่ก็ เวลานั้นดุหรืออะไรขึ้นมาก็น่ากลัวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดถึงคุณ เขาเองเขาก็จำนนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเหมือนกันนะไม่งั้นเขาจะไม่เดินหันหลังจากคุณไปแต่ว่าไม่ได้บอกเลิกแต่เป็นการหันหลังจากคุณไปเพื่อไปเคลียร์ชีวิตของเขามากกว่าค่ะเพราะว่าทิศทางเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณตั้งแต่แรก The Fool ที่เกิดขึ้นในฝั่งของเขาเขามองว่า เมื่อเขาพร้อมเมื่อเขาเคลียร์ปัญหาได้จริงๆอีกครั้งเขาจะกลับมาในทิศทางชีวิตของคุณ The Fool สำรับนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่และเป็นไพ่หนุมานหนุมานนะฆ่าไม่ตายนะเป็นลูกของพระพายคือลมพัดฟิวเดียวก็พร้อมฟื้นคืนชีพใหม่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสำหรับความคิดเขาเขามองว่าแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะพังไปในช่วงเวลานี้แต่ในอนาคตข้างหน้าถ้าคนที่มันเป็นคู่กัน เขายังเชื่ออยู่เสมอว่าคุณจะเข้าใจเขาถ้าเขาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณฟังว่าเขาทำไปเพื่ออะไรอะไรแบบนี้และเขาก็มองว่าเขาน่าจะเริ่มต้นใหม่กับคุณได้อีกครั้ง เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ แต่เขาต้องการที่ จะไม่อยากให้ไอ้ความคาราคาซังเนี่ยมันพัวพันมาถึงชีวิตของคุณนะคะ The Hermit เกิดขึ้นชนกันเลยนะโอ้โหทั้งสอดทั้งส่องนะคะส่องแล้วก็คิดมากคิดเยอะ มันเป็นการคิดมากแบบคนที่ตื่นรู้ด้วยนะ เพราะว่า Hermit เนี่ยมันเป็นพ่อพระพิฆเนศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลานี้ตอนนี้แม่หมอมองว่าถ้าในอดีต สิ่งไหนที่เขาไม่รู้ตอนนี้เขาจะเริ่มรู้ละ สิ่งที่คุณทำเพื่อเขามาตลอด สิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขามาตลอด มันไม่มีใครเลยที่ทุ่มเทให้กับเขาได้เหมือนคุณอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เขาต้องการที่อยากจะขอโทษคุณมากๆ แล้วก็อยากให้คุณอภัยให้เขาด้วย พระพิรุณที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของการที่รู้สึกว่า คิดถึงความชื่นใจ ความสดชื่น ความสบายใจที่คุณเคยมีให้เขามาตลอด ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครมาทำแบบนี้ได้นะ อยากขอโทษคุณจริงๆ แต่ก็อยากให้คุณอภัยให้กับเขา เพราะเขานั้น ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณ แต่มันเป็นทิศทางว่าเขาหันไป เพราะว่า เขาต้องการจะไปเคลียร์กับไอ้สิ่งคาราคาซัง เพราะเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะแต่การมีนั้นต้องเป็นทิศทางที่สว่าง ต้องเป็นทิศทางที่ชัดเจน ซึ่งในอดีตเขาไม่เคยชัดเจนให้คุณนะ เพราะมาทั้ง The Moon แล้วก็ The High Priestess เขาไม่เคยชัดเจนให้กับคุณ เขาต้องการมีคุณแบบชัดเจนและให้ถูกต้อง เขาไม่ต้องการให้สิ่งอะไรไม่ดีมันมากระทบคุณ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องไปเคลียร์กับเรื่องเก่าๆของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอยากขอโทษ แต่เขาก็อยากให้คุณให้อภัยเขาด้วยเหตุผลเพียงแค่นี้นะคะ ในขณะที่คุณตอนนี้คุณประสบความสำเร็จ คุณยืนหยัดได้พื้นที่ของตัวเอง ท้าวกุเวรที่เกิดขึ้นคือคุณดูอู้ฟู่ มีเงินมีทองใช้ แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แม้ว่าจะอยู่ตัวคนเดียวณตอนนี้บางคนอาจจะมีคนคบคนคุยอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ลงหลักปักใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ทางที่เขาเห็นคือ คุณก็ มีความมั่นคงในชีวิตมากๆแล้วในเวลานี้นะคะ เขานะมีการอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือด้วยนะ ในเรื่องทิศทางความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากให้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ ในการที่เขาจะได้อยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ จะหลอกลวงคุณ มันเป็นทิศทางเหมือนคุณโดนหลอก แต่จริงๆแล้วคนคนนี้รักคุณ เขาต้องการไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆของเขาเพื่อที่จะกลับมามีคุณอยู่ในตำแหน่ง เขาเรียกว่าอยู่ในชีวิตแบบเป็นครอบครัวกันได้ตลอดไป อย่างที่พวกคุณอาจจะเคยพูดหรือวาดหวังกันไว้ในอดีตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ Oracle จะสรุปว่ายังไงได้บ้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย เขาจะทำเพื่อความถูกต้อง ในอดีตพวกคุณอาจจะรู้จักกันเจอกันแล้วมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ดูคาราคาซังหนึ่งทับซ้อนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้คือเขาเริ่มชัดเจนกับตัวเขาละเขาก็แค่อยากจะไปเคลียร์กับเรื่องราวเก่าๆจริงๆนะพลังงานในวันนี้เพราะว่าเขา ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันดูทับซ้อนแบบนี้เขาอยากมอบความชัดเจนและยุติธรรมให้กับคุณล่ะค่ะนะ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคือเขาต้องสร้างตัวสร้างฐานะ สร้างอนาคตให้ได้เหมือนกับที่คุณเป็น คุณมีความมั่นคงอยู่แล้ว ตัวเขานั้นก็ยังไม่มีความมั่นคงอะไรนัก ทิศทางในอดีตคุณยัง support เขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเขาจะกลับมา เขาต้องเป็นทิศทางที่เขาพร้อมทุกด้าน รวมถึงพร้อมดูแลชีวิตคุณด้วย เพราะว่าเขามาเพื่อจะจริงจังกับคุณนั่นแหละ แต่อยู่ที่คุณนะคะว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ ไพ่ล่วงมาเดี๋ยวแม่หมออ่านเลยนะคะ ตอนนี้ตัวของเขาค่ะ <coughs> เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะสู้กับปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและความสัมพันธ์นะคะ เพราะ เขามองว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณเห็นไหม มันเป็นทิศทางของคนที่รักกันอยากอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังอยู่ เขาหันกลับไปเคลียร์ความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังอันนั้น เพราะเขาอยากจะอยู่ให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาแบบชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง แล้วก็เชิงประจักษ์ด้วย คือให้เกียรตินั่นแหละ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นที่พวกคุณอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เขายังทำตรงจุดนั้นไม่ได้ แต่เขาอยากทำนะ ไม่ใช่ไม่อยากทำ ซึ่งตอนนี้เขาก็หันไปเคลียร์อยู่นั่นเองนะคะ ตัวเขาเองนั้น เขาคิดเลยค่ะว่า เดี๋ยวเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ การเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น เขาแน่นอนอยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณอาจจะต้องปฏิเสธเขาหรือเปล่า ห่างกันมาตั้งเป็นโอกาสได้ตั้งแต่8 เดือนยันถึง8 ปีขึ้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นการกลับมาของเขาเขาจะหาทางหนีทีไล่ทุกอย่างละ เพราะเขาไม่อยากสูญเสียคุณ ตือเท่านั้นที่ครองโลก สิ่งที่คนคนนี้เขาคิด เขาจะดักคิดทุกๆอย่างเลยเพื่อ วาดหวังว่า ให้คุณรับฟังเขา เชื่อเขาแล้วกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งนั่นเองนะคะ มันเป็นทิศทางที่เขาเชื่อมั่นของคำว่า คู่กันแล้วไม่แคล้วกันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันโดนวาระกรรมตัดรอน อยู่ที่คุณละค่ะว่าคุณใช้โอกาสเขาอีกไหมนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องวันนี้ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตัวนี้ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ บ๊ายบายค่ะ